แต่ในเล่มนี้เนี่ยไม่ได้มีคนขี้หึงแค่1อัตรานะ มีถึง2อัตราด้วยกัน ก็คือนายเอกของเราเนี่ยแหละ ชอบเขาก็ไม่รู้ตัวน่าเบื่อจริงๆ ก็คือหลังจากที่พระเอกนะตกลงกับนายเอกแล้วว่าอนุญาตให้เลี้ยงคนจากคณะงิ้วได้นะ ก็พานายเอกเนี่ยไปเลือกเลยว่าจะเอาคณะไหน ซึ่งมันก็จะมีคณะที่มีชื่อเสียงอยู่3คณะนายเอกเนี่ยเลือกไม่ได้นะ ก็เลยแบบขอซื้อมาทั้งหมดเลยได้ไหมพระเอกเนี่ยก็ตามใจมากสายเปย์ แต่แน่นอนนะว่ามากคนก็มากความนะ หลังจากที่คณะงิ้ว3คณะมันมาอยู่ร่วมกันในจวนหลังเดียวกันนะมันก็จะเกิดความชิงดีชิงเด่น อยากจะเป็นคนโปรด อยากจะได้เป็นคนที่ได้รับความสนใจมากกว่า รวมถึงมันก็จะมีคนที่หน้าตาดีๆในหมู่คณะนั้นนะที่พยายามจะเข้าหาพระเอกด้วย ซึ่งแน่นอนนะว่านายเอกเนี่ยก็ไม่พอใจแล้วก็เลยได้ทำการขับไล่คนคนนั้นออกไป แต่คนคนนั้นเนี่ยพอรู้แล้วว่าตัวเองต้องโดนขับไล่ออกไปแน่ๆก็ขอทิ้งความเจ็บแสบไว้ซะหน่อยเถอะว่าเจ้าก็ขายตัวให้เขาเหมือนกัน มีสิทธิ์อะไรมาพูดกับข้าแบบนี้นายเอกเนี่ยปี๊ดมากแบบโอ้โหมึงกล้าพูดอย่างนี้กับกูได้ยังไง กูเป็นถึงองค์ชายเชียวนะนายเอกนี่ก็ตอบกลับไปเลยนะว่าก็ถือสิทธิ์ที่ข้าหน้าตาดีกว่าเจ้าและเขาชมชอบข้าไม่ได้ชมชอบเจ้าอย่างไรล่ะ โอ้โห พระเอกได้ยินชิบหายแล้วนายเอกนะไม่ได้ลงจากเตียงเลย3วัน หลังจากที่ลงจากเตียงได้เนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันตัวหายนะออกไปให้หมดไล่ทิ้งไปหมดเลย ความเอาแต่ใจเป็นเหตุสังเกตได้นะ ก็เลยชิบหายเอง แล้วในที่สุดนะในเล่มนี้เนี่ยนายเอกของเราก็ได้รู้ถึงความหมายของการที่องค์ชายจากชนเผ่าเนี่ยมอบมีดพกให้ตัวเองแล้วนะ แล้วก็เลยได้รู้ว่าอ๋อไอการกระทำที่เราไม่เข้าใจไอการกระทำที่พระเอกมันเป็นมาตลอดเนี่ยคือมึงหึงกูหรอกเหรอเนี่ยพระเอกเนี่ยนะมันก็เลยถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยนายเอกรู้ความหมายของมีดอยู่แล้วเนี่ยนายเอกจะทำยังไง นายเอกเนี่ยก็ตอบได้ทันทีอย่างไม่ใส่ใจเลยนะว่ารู้ก็รู้สิเขาหน้าตาไม่ดีเท่าเจ้าถึงอย่างไรข้าก็ชอบเจ้ามากกว่า พระเอกพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกไม่ดีเข้าไปใหญ่นะ เพราะว่าคำว่าชอบของนายเอกเนี่ยมันดูไม่มีค่าเลยอะมันดูแบบพูดง่ายจังเลยพูดง่ายเหมือนแบบข้าชอบกินกะเพราไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันไม่ใช่ความชอบที่ลึกซึ้งแบบที่พระเอกต้องการ พระเอกเนี่ยนะมันก็เลยถามว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าคำว่าชอบหมายความว่าอย่างไรนายเอกก็แบบชอบก็คือชอบสิเจ้าหน้าตาดีทำดีต่อข้าไม่ให้ชอบเจ้าแต่จะให้ข้าชอบใคร พระเอกเนี่ยก็เลยแบบถ้าเกิดว่ามีคนที่หน้าตาดีกว่าข้ามาทำดีกับเจ้าเจ้าก็คงจะชอบเขาเหมือนกันแต่นายเอกเนี่ยมันก็คิดในใจนะว่าไม่หรอก มันคงไม่มีใครหน้าตาดีกว่าพระเอกแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากจะแบบ ดีดหูลูกมึงรู้ตัวสักทีอย่างเงี้ยสงสารพระเอกแล้วนะเขาโง่จังอะ